ทิ้งทวนว่า
ทิ้งทวน
เออ มา พร้อม5 4 3ก็ถือว่าเป็นอินฟลูไทยลาวเลยที่แบบว่ามาสร้างตำนานเป็นตัวแม่ในลาวยังไงบ้างคะเมย่า
มีหลายตำนานมากค่ะที่มาที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าเราดีใจจังเลยอะที่เราได้เป็นคนไทยตัวเล็กๆที่มีโอกาสได้รับความรักมากมายจากพี่น้องชาวลาวอะค่ะและในวันนี้เราก็ถือว่าในเมื่อเราได้รับความรักดีๆจากพี่น้องชาวลาวก็เลยเลือกที่จะมาโปรโมทให้พี่น้องชาวไทยได้มาที่วัดนี้ค่ะวัดโพชัยเพราะว่า หลวงพ่อเองท่านได้บอกว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมบุญเพราะมันเป็นบุญใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นการสร้างพญานาคองค์ปู่ภุชงค์แล้วก็องค์ปู่อะไรนะคะ ปู่สุวรรณนาคราชซึ่งปู่สุวรรณนาคราชเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าใครขอพรเรื่องการเงินน่ะแนะนำเลยว่าต้องมาร่วมกันสร้างที่นี่และยังไม่พอนะคะก็ยังมีกำแพงแก้วอีกก็ กุศลใหญ่อะค่ะมันจะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นและอย่างวันนี้ที่วัดมีการยกช่อฟ้าเกิดขึ้นเมย่าเชื่อนะคะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะก่อนที่จะประสบความสำเร็จและดังขนาดนี้ได้อะเมย่าได้ไปยกช่อฟ้ากับอาจารย์เชียงและหลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บก็ชีวิตก็ขึ้นสู่จุดสูงสุดเลยในปีนี้ก็เลยมาอธิษฐานว่าถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสยกช่อฟ้าที่วัดแห่งนี้ก็ขอให้ได้เป็นอินฟูที่สามารถผลักดันไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาวที่มาอยู่ร่วมกับเราให้ไปสู่จุดสูงสุดให้ได้ค่ะ
จริงๆเหมือนยืนหนึ่งในลาวเลยยากไหมครับเพราะว่าเราก็ เขาเรียกว่าอะไรนะย้ายรกรากถิ่นฐานมาอยู่นี่เลยอะไรเงี้ย
อุ๊ยเรายังไม่กล้าใช้คำว่าเรายืนหนึ่งเลยอะค่ะแค่เราว่าเรามีคนนิยมชมชอบแล้วก็หลายๆคนก็เอ็นดูเราเป็นที่รู้จัก เอาเป็นว่าเดินไปแล้วคนก็ทักอย่างนี้ดีกว่าค่ะแล้วเราก็จะบอกว่ายากไหม มันก็ยากนะคะเพราะว่ามันก็มีทั้งความดราม่าเกิดขึ้นแล้วก็มีหลายๆอย่างนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดอะเราจะเอาผลงานในการพิสูจน์ตัวเองเอาสิ่งดีๆที่เราทำพิสูจน์ตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือน้องแฝดไม่ว่าจะเป็นการสร้างร่วมด้วยช่วยกันสร้างวัดสร้างวานี่ไม่ใช่วัดแรกนะคะที่เมย่าทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือคนเพราะว่า อย่างเราเองอะค่ะปีที่แล้วเราได้อินฟลูเอนเซอร์สายบุญดีเด่นประจำปีนะคะปีนี้เราก็เลยตั้งใจว่าเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆและก็ทำไปตลอดชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่
จริงๆเหมือนเราเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรถ้าเป็นเมืองไทยจะเป็นพี่เออย่างเงี้ยเป็นทั้งนักปั้นอะไรด้วยใช่ไหมคะเป็นบ้านแบบบ้านที่รวมอินฟลูรวมดาราเน็ตไอดอลเลย
มันเป็นความฟลุกค่ะมันเป็นความฟลุกเพราะว่าเมย่าเองค่ะเป็นนักธุรกิจจริงๆแล้วเรามาทำธุรกิจที่นี่กว่า8ปีแล้วแล้วบังเอิญว่ามันมีเน็ตไอดอลหลายๆคนนะคะเข้ามาติดต่อว่าเอ้ยพี่ผมอยากสร้างแบรนด์อยากสร้างแบรนด์ไปมาก็ได้คุยกับน้องเขาได้ด้วยตัวเราเองอะค่ะก็ได้บุญบารมีของพี่แอนนานี่แหละคอยสั่งสอนเราว่าการที่เธอเป็นอินฟูไม่ได้รับโอกาสจากพี่แอนนาเมย์ก็เลยอยากส่งโอกาสดีๆแบบนี้ส่งต่อให้กับคนอื่นๆและพอน้องเข้ามาค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดอะเราไม่ได้แค่ร่วมทำธุรกิจกันอย่างเดียวเราสามารถผลักดันแล้วก็ทำให้เขามีความสามารถมากขึ้นในหลายๆด้านและอย่างน้องหวังเองเนี่ยค่ะเมย์ก็ดันเต็มที่เลยดันจนกระทั่งแบบว่าน้องได้รับโอกาสในประเทศไทยเพราะว่าก็มีหลายๆคนนะคะมันก็เป็น
อืม ค่ะ อืม
dream อะค่ะเพราะว่าพอเขาก็อยากจะไปเติบโตที่ไกลขึ้นตัวเราเองเราอยากมาเติบโตที่นี่เลยหลายๆประเทศตัวน้องเองก็อยากไปเติบโตที่ไทยเหมือนกันก็เลยกลายเป็นจุดเชื่อมโยงเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างไทยลาวค่ะ
ก็คือมาทำเพลงกับเก่งทัชยะ
ค่ะ
โดยแม่น
ทำออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ทำออกมาก็คือผลตอบรับดีมาก
โดนด่ากระหน่ำ
คือเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะคนในพื้นที่ไม่ได้สนับสนุนเราอะไรเงี้ยเหรอที่โดนด่าอะไรเงี้ย
มันโดนด่าในเรื่องอะไรบ้าง
อืม ก็ โดนด่าในเรื่องว่าแบบ
ตอบจากใจเลยไม่ต้องกลัว
หวังแบบ หวังแบบมาทำไมแบบMV ดีนะแต่ว่าหวังมาทำไมอะไรยังไง
อืม
มาทำไมมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แบบก็เข้าใจเพราะว่าเราก็ เอาแบบเอาคำพูดเหล่านั้นก็มาปรับปรุงตัวเราเองแหละบางทีเราอาจจะเก่งไม่พอหรือว่าบางทีเราอาจจะ ทักษะมีไม่มากพอหรือว่ายังไงเราก็เอามาปรับปรุงตัวเอง
แต่ตื่นเต้นไหมคะ featuring กับเก่งทัชยะ
โอ้ตอนแรกแบบตื่นเต้นมากเลยครับคือแบบตื่นเต้นแฮงที่ได้มีโอกาสได้ไป featuring เพลงกับพี่เก่งเพราะพี่เก่งเป็นคนแบบบิวเพลงโดยเฉพาะแบบเป็นคนคุมอยู่นั่นเลยร้องอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้น
แล้วร่วมงานกับเขา
ครั้งแรกเลยโอกาสที่ว่าแบบ รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่พี่เขาให้โอกาสแล้วก็
แล้วเขาก็ support เราเต็มที่
ครับและกับผู้ใหญ่หลายๆคนแบบที่ support เราด้วย
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยเขาก็ให้โอกาสเราแล้วก็
ค่ะ
support เราอยู่
เหมือนอย่างเราก็เชื่อมระหว่างเขาเรียกว่าศิลปินไทยลาวเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เชื่อมโยงเลยเพราะว่าตอนที่เก่งทัชยะเขาอยากจะหา คือเก่งทัชยะเขาคุยกับเมย์เป็นโปรเจกต์ว่าเขาอยากจะทำโปรเจกต์ที่มันเป็นระดับ AEC เขาอยากจะทำให้มันโตขึ้นพี่เมย่าลองมองดูซิว่ามีใครพอที่จะแบบโอเคบ้างสำหรับความเป็น influ ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยให้น้องส่งให้น้องเขาไป cast ดูและเก่งอ่ะก็ชอบในเสียงน้องแต่เผอิญว่าพอมัน match แรกออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเพลงแรกออกมาเนี่ยมันดราม่าเยอะมากแล้วตัวน้องเองอ่ะเมย่าต้องเล่าความจริงเพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคอนเทนต์ที่มันออกมาที่เมย่าปล่อยออกมาว่าแบบ
อาใช่
ว่าทะเลาะกับน้องเป็นเรื่องคอนเทนต์หรือเรื่องจริงเมย่าจะยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเพราะตอนนั้นอ่ะน้องเขาบอกว่าเขาเสียใจมากที่แบบว่าเขาโดนคนบูลลี่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคนลาวด้วยกันเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาค่อนข้างเสียใจแล้วทีเนี้ยเก่งทัชยะก็ได้โทรศัพท์มาหาเมย่าเองเลยนะคะกับเรื่องนี้บอกว่าคือเก่งอ่ะ อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าแบบคือเก่งทัชยะเองอ่ะเป็นคนไทยเนาะก็ยังสนับสนุนน้องก็อยากจะให้พี่น้องชาวลาวทุกคนช่วยกันสนับสนุนและก็เอ็นดูน้องด้วยนะคะแต่บางคนที่สนับสนุนแล้วก็ขอขอบคุณแต่บางคนที่แบบว่า ยังคิดว่าน้องดีไม่พอก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ลองให้แบบติดตามน้องเขาดูว่าเขาจะฝึกไปได้ถึงขนาดไหนส่วนตัวเมย่าเองค่ะในฐานะที่แบบได้ฉายาแล้วพี่เอศุภชัยเมืองลาวเนาะก็จะผลักแล้วก็ดันให้แบบว่าให้น้องเขาได้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะค่ะ
แล้วส่วนตัวเราให้กำลังใจน้องยังไงคะตอนน้องโดน drama อะไรเงี้ย
อ๋อด่าค่ะด่าซ้ำเข้าไปอีกค่ะให้เพราะว่าตัวน้องเองอะค่ะเขาบอกว่าไม่ได้ถามเขาว่า เกลียดเพลงของตัวเองไหมน้องเขาก็ตอบมาบอกว่าแบบลังเลใจแล้วก็เงียบ เราบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เธอจะเอาคอมเมนต์น่ะมาลดทอนความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เธอจะต้องสู้กับมันให้ได้เพราะว่าการที่คุณจะมาอยู่จุดตรงเนี้ยคุณต้องผ่านทั้งคอมเมนต์ที่ดีและคอมเมนต์ที่ลบอยู่แล้วแต่คุณจะเอาคอมเมนต์ที่ไม่ดีอ่ะมาผลักดันตัวเองให้ไปสู่จุดที่มันเป็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิมได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ให้กำลังใจน้องเขาแบบนั้นจนกระทั่งวันที่เราแบบว่าน้องแล้วมันเป็นไวรัลออกมาค่ะแล้วก็กลายเป็นว่า ในวันนั้นนะคะเราอ่ะได้เป็น brand ambassador และพอเอิญว่าเราอ่ะทำธุรกิจที่นี่เยอะ แล้วพี่คนที่เขาเป็นเจ้าของงานนะคะ LT เนี่ยเป็นสินค้าเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดที่นี่อะค่ะพี่เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมพี่อยากให้น้องหวังอ่ะมาร้องเพลงในงาน 20 ปีฉลอง 20 ปีของพี่เพราะพี่อยากสนับสนุนคนลาวด้วยกัน เราแบบเฮ้ยดีใจมากเลยอ่ะเราก็บอกกับน้องเขาว่าวันนี้เราไม่ได้คาดหวังสิ่งที่เรียกว่าดีที่สุด แต่เราคาดหวังว่าเขาจะยืนบนเวทีด้วยความสุขที่สุด ค่ะ
จริงๆ8 ปีตั้งแต่มาทำธุรกิจก็ถือว่า success
ค่ะ
แล้วก็มาทำคล้ายๆกับเป็นค่ายโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะถือว่า success ไหมคะ
จริงๆเมย่าจะบอกว่าเมย่าไม่ได้ทำค่ายโมเดลลิ่งนะคะ แต่เมย่าทำธุรกิจหลักๆ แล้วอะเราเป็นนักเราทำโรงงานผลิตเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริม
อืม
ซึ่งก็มีหลาย ๆ คนที่เราเริ่มจากการที่เราเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาด ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมาขายสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอาง การตลาดไม่เก่ง การตลาดไม่ถนัด ไม่ว่าจะเป็นคนไทยอยากจะมาขายที่ลาว หรือคนลาวอยากจะไปขายที่ไทย หรือว่าคนลาวอยากจะแบบว่าตีตลาดในลาวด้วยกันเอง หรือว่าคนไทยอยากตีตลาดคือซึ่งเราอะรับปรึกษาตรงนี้อยู่แล้ว และบังเอิญว่าตัวเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าเราดึงดูดเน็ตไอดอลดาราอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ เข้ามาหาตัวเรา และทีเนี้ยเราก็เลยมองว่าเอ้ยในเมื่อเราปั้นแบรนด์ได้ทำไมเราไม่ลองปั้นคนดู ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าก็ได้ปั้นแบรนด์แล้วก็ปั้นคน แล้วตอนนี้ว่าแววมาว่าก็มีนักธุรกิจบางท่านที่อยากจะให้เราแบบว่า
อืม ปั้น
ปั้นพี่ได้ไหม เออ
ค่ะแต่จริงๆมันเหมือนมันมีดราม่านะว่าอยู่ไทยไม่ได้แล้วเหรอก็ต้องหนีมาอยู่ลาวเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริง ๆ กว่าจะผ่านดราม่านั้นมาได้นะคะพี่โบกัสเมย่าจะบอกว่าแบบ เป็นซึมเศร้าเหมือนกันนะ อันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นซึมเศร้าเหมือนกัน มีหลาย ๆ คนน่ะ ในวันนั้นน่ะ วันที่เขาคอมเมนต์แบบนั้นน่ะ คอมเมนต์แม้กระทั่งบอกว่ากลับประเทศไปไหมไล่ออกไปไหมแต่เราพอเราย้อนดูว่าแบบ มันก็มีหลาย ๆ คนเนาะที่เป็นไอดอลเราไม่ว่าจะเป็นลิซ่าที่เขาก็โดนเหมือนกัน หลาย ๆ คน สิ่งหนึ่งที่เขาพูดเหมือนกันหมดเลยคือว่า ถ้าวันนี้คุณคิดที่จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะอยู่ที่แผ่นดินตัวเอง หรืออยู่ที่แผ่นดินไหน ถ้าคุณเอาในเรื่องของผลงานมาพิสูจน์ เอาการกระทำของคุณมาพิสูจน์ สักวันหนึ่งสังคมจะให้โอกาสและสังคมจะตัดสินคุณเองว่าคุณเป็นคนยังไง ค่ะ
เราเป็นซึมเศร้าถึงขั้นไหน
ทำงานไม่ได้เป็นเดือนนะคะเหมือนคนอื่นไม่มีใครรู้เลยนะว่าเป็นซึมเศร้า แบบยังไง เพราะว่าภายหน้าฉากก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสแต่คือกลับบ้านไปทุกครั้งก่อนนอนหรือว่าอะไรคะมันจะมีความแวบแล้วคือของคนซึมเศร้ามันจะดีแบบคิด
มันจะดิ่ง
มันจะดิ่งแบบคิดมากก็ได้กำลังใจจากเอาจริงๆนะคะ มันก็กำลังใจจากเด็ก ๆ ในบ้านไม่ว่าจะเป็นน้องผู้ช่วยของเราเองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างทุกคนที่อยู่ เพราะตอนนั้นอะวันที่เกิดดราม่าหนักๆอะเราอยู่ที่ลาว แล้วก็จะมี หวังมีลักกี้ มีส้มโอ มีโดนัทมีทุกคนที่อยู่ข้างๆและจับมือเราไปบอกว่าผ่านมันไปให้ได้นะพูดแล้วน้ำตาจะไหล ผ่านไปให้ได้ เราก็คิดว่าแบบ ถ้าวันนี้ฉันแบบฉันไม่ยืนขึ้นมาแล้วพิสูจน์ตัวเองให้ได้อะแล้วคนจะรู้ได้ยังไง ในวันนั้นอะเมย์จำความรู้สึกได้เลยว่าแบบ เราก็ทำอะไรดีๆให้หลายอย่างนะ เอ๊แต่ก็ช่างมันก็คิดว่า สักวันหนึ่งเขาจะรู้ถึงปณิธานที่แน่วแน่ของเราว่า เราไม่รู้หรอกว่าใครคิดยังไงแต่เรารู้แต่ว่า เราก็เป็นคนไทยตัวเล็กคนหนึ่งที่มาทำธุรกิจที่นี่แล้วก็มาเติบโตมีชื่อเสียงที่นี่ เรามีแม่ที่เป็นแม่เจ้าของบ้านที่ชื่อแม่เสิร์ชเขาบอกว่าเมย่าเติบโตมา8 ปีแล้วนะจะ10แล้วทำไมไม่ก้าวไปให้สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเธอทำสุดอะเธอจะสามารถช่วยคนที่นี่ได้อีกเยอะ เธอจะสามารถสร้างอะไรที่ได้อีกเยอะเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำได้อะ ถ้าไม่ทำได้มันหมายความว่า เราจะเป็นสะพานเชื่อม คนไทยเองก็จะมาขายที่นี่ สักวันหนึ่งคนลาวก็จะไปขายที่นู่น ซึ่งเราพยายามทำมาตลอดแล้วเราก็คิดว่าความฝันของเรามันคงอีกไม่นานหรอกมันคงทำได้แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ก็หวังว่าทุกคนจะให้โอกาสเมย่าแล้วก็ลองเปิดใจดูสำหรับคนที่เคยมีอคติกับเมย่า
นอกจากที่ว่ากระแส drama ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าพี่เมย่าก็ยังเอิ้นว่าสร้างบุคคลสร้างบุคลากรที่ว่าให้มีอาชีพแล้วก็สร้างแบรนด์หรือว่าสร้างให้น้องๆมีตัวตนที่ว่าหลายๆคนที่เอื้อยเมย่าปั้นมากับมือเอื้อยเมย่ารู้สึกจั่งใดแด่เจ้า
เรา มีความสุขในการเป็นผู้ให้ เวลาที่เราเห็นเขาประสบความสำเร็จเรามีความสุข ไม่ว่าวันนี้จะ เมย่าเชื่อว่าคนเรามันไม่จากเป็นก็จากตายไม่ว่าวันนี้เขาจะอยู่กับเราหรือเขาจะไม่อยู่กับเราณวันที่เขาอยู่กับเราณวันที่เราทำให้เขานั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดและใครแล้วแต่ค่ะที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเราอ่ะเราจะทำให้เขา ไปให้ได้ไกลที่สุดไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นเงินทองนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อลวิศราจะใช้ความสามารถที่ตัวเองมีคอยสอนและก็คอยผลักดันเขา
สำหรับตัวน้องหวังนี่เวลาเอื้อยเมย่าเจอกระแส drama ต่างๆน้องหวังนี่ให้กำลังใจเอื้อยเมย่าจั่งใดแด่
ก็อยู่ข้างๆเอื้อยมายามาโดยตลอดก็ทุกคนบ่ว่าจะเป็นอ้ายลักกี้หรือว่า
อะฮะ
เอื้อยส้มโอหยังก็ตามที่แบบว่าช่วงหนึ่งที่เคยเกิดกระแสดราม่าขึ้นก็ แต่ละคนก็อยู่นำกันแล้วก็เบิ่งแยงดูแลกัน เป็นห่วงความรู้สึกของกันและกันเพราะว่าบ่รู้ว่ามันสิเกิดเรื่องหยังขึ้นก็เลยแบบอยู่นำกัน
เนาะ
แล้วก็ให้
บัดนี้จากตอนหนึ่งกับเรื่องผลงานที่เราปล่อยมาเพราะว่ากระแสรู้สึกว่ากระแสตีกลับนี่แรงในค่อนข้างที่กระแสที่บ่ค่อยจะดีเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าหวังนี่บ่น่าจะมาเป็นนักร้องเพราะว่าเสียงบ่ดีเลยตัวนี้ขอแก้ไขตัวนี้น้องหวังสิเอามาปรับปรุงหรือว่าอยากมาเป็นแรงผลักดันใจจั่งใดเพื่อให้เรามีการพัฒนาขึ้น
สำหรับน้องหวังก็ มีคนวิจารณ์ก็บ่แปลกอยู่แล้วเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะบ่เห็นข้อด้อยของตัวเองการที่เขามาวิจารณ์เราก็ควรที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นแบบมาเรียนรู้แล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุงเราเองว่าเราเฮ็ดหยังพลาดไปเราอาจจะเสียงบ่ดีพอบ่หรือว่าเราอาจจะร้องบ่ทันได้ดีพอบ่เราก็เอาสิ่งที่เขามาวิจารณ์นั้นเราก็ไปปรับปรุงเฮ็ดให้มันดีขึ้นแล้วก็เพื่อเฮ็ดให้เขาแบบประทับใจขึ้นกว่าเก่า
ท้อบ่
ก็แรกๆก็มีแอบท้ออยู่แต่ก็ยังมีคนให้กำลังใจหลายอยู่ก็เลยแบบ ฮึดสู้ได้
ต้องตอบเลยว่าท้อหนักมากใช้คำนี้
ก็แอบท้ออยู่แต่ก็สู้ได้เพราะว่าแบบเราก็เฮ็ดเพื่อให้ทุกคนภูมิใจ
คือเมย์ขอพูดแทนน้องอย่างหนึ่งนะของน้องเนี่ยน้องจะเป็นคนไม่กล้าพูดใช่ไหมแต่ตอนที่คุยกับเมย์เนี่ยท้อถึงขนาด จะเลิกเป็นนักร้องแล้วนะ เมย์นี่คือแบบ ฟิลขาดเลยอะที่คุณเห็นว่าแบบไม่น่าก็คือน้องบอกว่าจะเลิกเป็นนักร้องแล้วนะคือเราฟิลขาดเลยเฮ้ย you สิ่งที่ you ทำมาทั้งหมดคน support you เป็นล้าน you เห็นแค่ไม่กี่สิบคอมเมนต์เอง you จะต้องสู้ดิวะ you ต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นมาคือ ทุกคนเขาก็วิจารณ์แล้วแบบพัฒนาดิฝึกดิฝึกดิน้องเขาก็เลยเริ่มฟื้นแล้วก็ขึ้นมา
หลักๆก็ขอขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวที่เขาแบบว่า support เราบ่ว่าจะเป็นคนไทยก็ support หลายคนลาวก็ support หลายก็ขอบใจหลายๆคนที่แบบว่าคอย support แล้วก็ขอบใจผู้ใหญ่หลายๆคนที่ให้โอกาสหวังมาโดยตลอด แล้วก็ขอบใจพี่เมย์ที่คอยผลักดันเคียงข้างมาโดยตลอด ขอบใจทุกคนนั่นแหละหลักๆ
จ้ะโอเค
โอเคนะค
โอเค
ขอบ
ะ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยดิ
คุณค่ะ
ภาพนิ่งคู่กันแต่พอเดี๋ยวแล้วติ้งขอภาพนิ่งเมย่ากี่นาทีนะ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวขอภาพนิ่งเมย่าเดี่ยวด้วย
ขอบใจเด้อ
ไปพูดก่อน